สบายดีนะมื้อนี้ก็คือ หน้าก็ กำลังสิบรรทมแล้ว คือว่าอดใจบ่ได้เนาะอยากมารีวิวให้หมู่เบิ่งทุกคนได้เบิ่งว่ามื้อนี้เนาะก็สิแบบก่อนนอนอาหารเบาๆเนาะลดความจ่อย เออก็ว่ากันไปเนาะนี่คือเป็นสาคูเนาะสาคูใส่หมูเนาะอ่า นะแบบบ้านๆเราเลยเนาะง่ายๆ เนาะก็คือเราจะบ่ได้ใส่สารกันบูดบ่เออหรือว่าเราบ่ได้ใส่สีเนาะจะเป็นอันน่ะใบเตยเนาะที่ว่าเฮ็ดออกมาก็คือถามว่าตู้เฮ็ดเอาเอาบ่อื้อ บ่ได้เฮ็ดเนาะ <laughs> ซื้อเอา ของอ้ายเพิ่นอ้ายรักเนาะเพิ่นเอามาให้ซีมว่าซี้ซะเดี๋ยวสิขอซีมก่อน เพราะตุ้ยจะมักคนมักคนมักกินผักหลายๆเด้อ อืมเนาะ อืม แซ่บเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ ถ้าอยากให้กินเราก็สามารถให้กินได้ เองได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ตุ้ยบ่มีเวลาเนาะ อ้ายรักเพิ่น ฝากมาให้กิน เนาะ ขอบใจทาง ป้าเวียดพร้อมเนาะ อืม มา เป็นจั่งใด อืม อืม ตามด้วยเนาะอืม น้ำหมักนอดเย็นๆ ส้ม อ่ะเนาะ บอกเลยเนาะว่า ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ กดดิ่งให้พร้อม เพื่อหยังเพื่อตุ้ยจะคลิปดีๆให้ให้เบิ่งมื้อหน้าสิมารีวิว นี่มีกล้วย บอกยาว อืม อืม เนี่ยคนหน้าครับใจเนาะ กล้วยลาวเขาเองเนาะกล้วยมาจากภาคเหนือเนาะฉันก็ขอฝากคลิปไว้ตรงนี้ สามารถกดไลค์กดติดตามกดแชร์เนาะกดกระดิ่ง ปักปักไครไว้เลย กดกด Subscribe ไว้ เพื่อ ตุ้ยมีคลิปดีๆตุ้ยจะเอามาให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันกิจกรรมดีๆบ่จะเป็นอันการออกสังคมต่างๆ การออกเรียก การกิน <coughs> การอยู่ การไปมาในอยู่ในสปปลาวนี่เนาะ จะท่านทุกท่านที่ได้กดติดตามจะได้เห็นกันว่าเนาะประเทศลาวเรายังมีสิ่งที่น่าเที่ยวน่ากิน และก็น่า ม่วนและวัฒนธรรมประเพณี หลายๆเนาะที่ว่าคนภายในประเทศและต่างประเทศยังบ่สามารถได้เห็นเทื่อ ฉะนั้น ตุ้ยจะมาให้ให้ทุกท่านได้เบิ่งกัน ฉะนั้นขอฝากเนาะกดไลค์กดแชร์กันไว้เนาะฝากกด กระดิ่งอ่าหรือว่ากด Subscribe ไว้นำแหน่เด้อจ้าขอขอบใจ มื้อนี้นะ